สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Club Lady คลับสำหรับผู้หญิงยุคใหม่ที่จะจุดประกายให้คุณกลายเป็นผู้หญิงที่เก่งและดูดีได้ในแบบของตัวคุณเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะภายในคลับของหญิงเนี่ยจะมีเรื่องราวทั้งสนุกสนานทั้งได้สาระความรู้มาฝากกันด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องราวของการสร้างแรงบันดาลใจค่ะ แขกรับเชิญคนแรกนะคะเป็นสาวน้อยเสียงดีนะคะที่เรียกว่ามาจากการประกวดนะคะ การประกวดนี้เนี่ยทำให้เธอได้ก้าวมาเป็นนักร้องแถวหน้าของวงการอีกหนึ่งคนเลยละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ากว่าเธอจะมาประสบความสำเร็จจนถึงตอนนี้ได้ต้องผ่านอะไรมาบ้างค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เรื่องราวของธุรกิจค่ะ วันนี้เนี่ยเหมาะกับสาวๆที่รักธรรมชาติ ชอบการ create สร้างแบบว่าอะไรเป็นประดิษฐ์ประดอยแบบนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ แต่จะเป็นธุรกิจอะไรอดใจรอค่ะ รวมถึงต้องอดใจสำหรับอาหารแซ่บๆด้วยนะคะ เพราะใครที่ชื่นชอบการทานอาหารแซ่บๆตอนนี้มีอีกหนึ่งร้านมาแนะนำอยู่ใจกลางเมืองด้วยค่ะ รับรองเลยว่าวันนี้เนี่ยถ้าใครคิดไม่ออกจะต้องพุ่งตรงไปร้านนี้แน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิล์มบงกชค่ะ จริงๆแล้วฟิล์มร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ ร้องมาตลอดเลยตั้งแต่ประถมมัธยมจนถึงมหาลัยก็ได้มีโอกาสเข้ามา อยู่ที่ ซี ยู Band ค่ะ แล้วก็ตั้งแต่ตรงนั้นก็รู้จักคนที่แบบเออมีความชื่นชอบเหมือนกัน คือคนที่อยู่ในวงการดนตรีเยอะขึ้นเนี้ยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยฟิล์มก็ได้มีโอกาสไปร้องเพลงประกอบละครจากการที่มีพี่ในชมรมอะค่ะ มาโพสต์ที่กระดานของชมรมว่าอยากจะหานักร้องที่ไป cast แบบร้องเพลงประกอบละครตอนนั้นเรื่องนางบาปค่ะ
เหมือนสายฝนไม่เคยสิ้นสุดในหัวใจ เธอเดินไปในความมืดมน
ก็เลยชวนขยกขยงกันไป cast โชคดีได้ได้ร้องเพลงนางบาปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือร้องได้ร้องมาตลอดเรื่อยๆจนมาวันหนึ่งเนี่ยก็มีเพื่อนชวนมาประกวด The Voice ค่ะเราอยากลองอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยไปกันยกขยงกันไป
วันที่เธอได้บอกเราวันที่เธอได้บอกมาว่าถึงเวลาต้องไปยังไม่ทันได้เตรียมตัวยังไม่ทันได้เตรียมใจ ชีวิตที่ไม่มีเธอใจมันหายทุกครั้งที่รู้ว่ามันคือเรื่องจริงต้อง ฉันตื่น
ช่วง The Voice มันเป็นเหมือนช่วงที่ได้จุดไฟในตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ คือตอนแรกเรารู้สึกว่าแค่นี้อยู่และการร้องเพลงเป็นแค่ยากระใสเป็นแค่ยาที่ยาชูกำลังที่ทำให้เรามีความสุข แต่พอแบบมันได้มีการทดสอบผ่านมาแล้วว่าเฮ้ยคนเขาโอเคในเสียงเราเนาะความฝันที่เราเคยฝันมาตั้งแต่เด็กอะไอสิ่งที่เราเคยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อะจริงๆมันเป็นไปได้เนาะ
น้องฟิล์มครับ น้องฟิล์มครับ ผมขอเลือกน้องฟิล์มครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณฟิล์มด้วยนะครับ
ด้วยความที่ฟิล์มก็รู้จักคุณอัดอังกูลที่อยู่ในค่าย V Records อยู่แล้วอะค่ะ พอเราเริ่มมีคนรู้จักขึ้นในฐานะแบบฟิล์ม The Voice ใช่ไหมคะ ตอนนั้นเนี่ยพอดีช่วงช่วงเวลามันเหมาะเจาะมาก คุณอัด Yesterday เนี่ยเขาก็กำลังหาศิลปินหญิงที่จะไป featuring กับเขาในเพลงอยากให้เธอได้ยินหัวใจค่ะ
อยากให้เธอได้ยินเสียงในหัวใจว่ามันรักเธอแค่ไหนแต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไง
พี่ฟองเบียร์ของค่าย V Records ก็เลยชวนให้เข้ามาเซ็นสัญญาเป็นศิลปินในค่าย V Records ค่ะ แล้วก็เลยได้มีผลงานต่อเนื่องมาถึงปัจจุบัน ฟิล์มรู้สึกว่าตัวฟิล์มอะเป็นคนธรรมดาที่ชอบร้องเพลง แล้วก็ไม่ได้เรียนร้องเพลงจริงจัง ไม่ได้สวยหน้าตาดีสูงโปร่งอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเนี่ยฟิล์มรู้สึกว่าการร้องเพลงแล้วมีคนชอบเราที่เสียงของเราจริงๆเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มีความสุขอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วฟิล์มทำงานประจำไปด้วยตลอดเลย ก็ต้องอาศัยความเข้าใจจากทั้งคนที่อยู่ในงานประจำเรา แล้วก็แล้วก็ตัวเราเองก็ต้องฮึดมากอะค่ะ เพราะว่าเวลาเราจะน้อยกว่าคนอื่นเขาอะไรเงี้ย
ทุกทุกครั้งเธอคงไม่รู้ใจของฉันที่มันซ่อนอยู่
หลายคนถามว่ามันทำพร้อมกันมันเหนื่อยไหม มันแบบเอาเวลาที่ไหนนอนนะเลิกงานทุ่มสองทุ่มยังไปร้องเพลงสามทุ่มตื่นเช้ามาทำงานอะไรเงี้ย แต่บางทีพอเราเรามีความสุขกับมันบางทีเราไม่ได้คิดว่ามันคือการแบบไปทำงานนะคะ มันเหมือนเราไปกินข้าวกับเพื่อน แล้วเราก็ร้องเพลงเล่นกับเพื่อน แล้วก็กลับบ้านนอน แล้วก็เช้าไปใหม่ ก็ยังยังไม่ได้ไปสุดทางจนกระทั่งแบบเป็นที่สุดของนักร้องเลยนะคะ มันยังมีสิ่งที่ต้องพัฒนาเนี่ยอีกเยอะมากค่ะ แต่ว่าถามว่าวันนี้พอใจไหม ก็ยังอยากพัฒนาต่อ แต่ก็รู้สึกว่ามาวันนี้สิ่งที่มีวันนี้มันมากจนรู้สึกมีความสุขแล้วแหละ แต่ว่าคนเราหยุดไม่ได้อะค่ะ คนเรามันไม่ไม่ควรควรพอใจในบางเรื่องและไม่ควรพอใจในบางเรื่องอย่างเงี้ย อย่างเรื่องที่เราต้องต้องพัฒนามันก็ต้องทำต่อต้องทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีกเรื่อยๆ แต่ที่เรายังแบบ อืมยังมีชีวิตอยู่นะคะ ต้องขอบคุณคนตั้งฉายาด้วยค่ะ เป็นเรื่องของโอกาสด้วยค่ะ พอได้เข้ามาอยู่ใน V Records เริ่มต้นด้วยเพลงละคร แล้วก็มีเพลงละครต่อมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ คือเราโชคดีที่ได้ละครที่ที่เขาแบบก็ดังด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยก็เลยมีคนตั้งฉายาให้ก็ดีใจค่ะ จริงๆแล้วหลักๆคือทำงานค่ะ แล้วก็พักผ่อน กินอาหารที่เรากินแล้วเรามีความสุขค่ะ ฟังเพลงที่เราอยากฟัง ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการหาแรงบันดาลใจ ให้เรารู้สึกแบบ รู้สึกว่าชีวิตเราดี เออ เน้นเน้นเรื่องของจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟิล์มเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าในโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่คิดให้เป็นแง่บวก หรือหาข้อดีมันไม่ได้เลยอะค่ะ
ของหัวใจ แต่วันนี้ทุกวันฉัน
จะทุกข์ไม่ทุกข์จะมีความสุขในชีวิตปัจจุบันหรือเปล่า มันอยู่ที่วิธีคิดอยู่ที่ใจ ถามว่าในชีวิตคนเรามันไม่มีเรื่องทุกข์เลยหรอ มันเป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องมีแต่แบบทำยังไงให้เราคิดใหม่ให้แบบตัวเรามันแบบมีความสุข
รู้ว่าชีวิตต้องใช้มันอย่างไร
ตอนนี้ก็จะมีเพลงประกอบละครอย่าลืมฉันค่ะ
ที่รักกันไม่อาจให้เธอรู้
เจ็บที่ฉันต้องปิดบังซ่อนอยู่
มีได้รับรางวัลแบงค์อวอร์ดค่ะ นักร้องหญิง อืม ก็ดีใจมากค่ะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆ ก็หวังว่าอนาคตฟิล์มก็จะตั้งใจทำงานที่ดีให้ทุกคนได้ฟังต่อไปค่ะ แล้วก็กำลังกำลังมีชื่อเข้าชิงในรางวัลนักร้องหญิงยอดเยี่ยมสาขาดาของสยามดาราค่ะ คือความฝันแต่ละคนมัน มันเปลี่ยนได้เสมอเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน แค่บางทีอ่ะแค่การที่เดินตามความฝันอ่ะมันก็คือความสุขแล้วอะค่ะ ก็ขอให้มีความสุขกับตรงนั้น แล้วก็อย่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ได้มาอยู่ตรงเนี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วทุกความฝันมันมันเป็นไปได้มันแค่มันบางทีมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลับเข้าสู่ Club Lady คลับสำหรับผู้หญิงยุคใหม่ที่จะจุดประกายให้คุณกลายเป็นผู้หญิงที่เก่งและดูดีได้ในแบบของตัวเองค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะแน่นอนเลยเป็นช่วงของธุรกิจนะคะ ธุรกิจนี้เหมาะกับสาวๆที่รักธรรมชาติค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ใครที่ต้องนั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆ บางทีไหนจะรังสี ไหนจะแบบว่าแสงต่างๆ ที่ทำให้ทำงานแล้วรู้สึกปวดตา แต่นี่เลยถ้าได้พักเบรกหันมามองสวนเล็ก ๆ ที่ตั้งอยู่บนโต๊ะของคุณเองเนี่ยเชื่อได้เลยว่าคุณจะสามารถทำงานต่อไปได้อย่างไม่ติดขัดค่ะ หรือที่ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ สามารถเอาไอเดียนี้ไปต่อยอดทำธุรกิจแบบว่าอย่างชัดเจนเลยก็ว่าได้ อย่ารอช้าค่ะ ไปพบกันเลยนะคะกับสวนขวดแก้วค่ะ
ก็ธุรกิจของแบรนด์ Tiny Tree นะคะมันเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่น้ำค้างเนี่ยเรียนอยู่ชั้นปีที่สี่ที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็พอดีในชั่วโมงเรียนเนี่ยอาจารย์เขาก็ให้เลือก product ที่เราชอบมาอันนึงซึ่งแบบเราเองเป็นคนที่ชอบต้นไม้ชอบธรรมชาติแล้วก็คิดว่าเออเราเลยพัฒนาแบรนด์ของเราเป็นแบรนด์เกี่ยวกับต้นไม้ดีกว่าเราก็เลยเริ่มตั้งแต่การตั้งชื่อแบรนด์ว่าโอเคเป็น Tiny Tree แล้วกันแล้วก็มีการทำโลโก้ทำ artwork ทำ character ต่างๆ ซึ่งตอนนั้นน่ะมันยังไม่ได้มี product อะไรจริงจังอะค่ะจนเมื่อเราเรียนจบมาได้ประมาณทำงานเป็นปีสองปีอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้มีโอกาสแบบได้ไปอยู่พักอยู่ที่บ้านสวนประมาณเดือนนึงแล้วก็เริ่มคิดว่าทำไมเราไม่สามารถแบบเอาต้นไม้มาอยู่กับเราในเมืองได้จริงๆหรอ ก็เลยเริ่มแบบอืมลองเอาพวกขวดเอาต้นไม้ในสวนเนี่ยมาลองแบบจัดเป็นชุดออกมาทำกลับมาให้เพื่อนเพื่อนก็รู้สึกเอ้ยน่ารักจังเลยทำไมไม่ไม่ทำอีกล่ะพอกลับมากรุงเทพแล้วก็โอเค ลองทำดูก็กดก็ลองลงว่า Instagram ก็มี feedback ที่ดีก็โอเคมีคนแบบมานัดรับนัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแต่การ manage ค่อนข้างยากเราก็เลยแบบโอเคเราพักโปรเจกต์นี้ไว้ก่อนแล้วก็กลับมาทำงานประจำ พอทำมาได้สักพักมีเพื่อนอีกแบบเฮ้ยลองไปออกเป็นอีเวนต์ไหมปรากฏเราไปออกเป็น pop-up store มีแฟนๆแบบที่ติดตาม Tiny Tree มาเจอเราที่ร้านแล้วเขาก็เออหนูชอบ product ของพี่หนูชอบต้นไม้พี่แล้วแบบของนี้เอาไปขายในวันนั้นคือขายได้หมดหมดเกลี้ยงร้านเลยแล้วก็เกิดความประทับใจว่าเออมีคนชอบต้นไม้แบบที่เราทำเราก็เลยเกิดกำลังใจว่าโอเคเราลองทำแบรนด์นี้แบบจริงจังดูไหมในเมื่อแบบตอนนี้เรายังแบบเออมีแรงเรายังทำงานอะไรอย่างนี้ได้เราก็แบบลองมาลุยดีกว่า จริงๆแล้วแบรนด์ของเราอ่ะมันเริ่มจากความที่เราชอบอยู่แล้วเราไม่ได้แบบตั้งปักธงตั้งแต่ตอนเริ่มทำว่าเฮ้ยฉันต้องมียอดขายเท่านี้ฉันต้องทำได้เท่านี้นะแต่เราก็ค่อยๆทำทำจาก เวลาว่างของเราอย่างเงี้ยมันอาจจะอุปสรรคประมาณว่าคุณพ่อก็ถามว่าเอ้ยทำอะไรอ่ะเอาเวลาไปพักผ่อนไหมแบบที่บ้านจะไม่เข้าใจว่าเออเราทำอะไรของเราแบบเอาต้นไม้มาใส่ขวดมันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราเริ่มทำไปเรื่อยๆมีการยอมรับจากคนอื่นที่บ้านเราก็เลยเออโอเคสิ่งที่ลูกเราทำมันมันน่าจะดีสำหรับทุกคน เมื่อเราตัดสินใจออกมาทำธุรกิจส่วนตัวสิ่งแรกที่ต้องมีก็คือความรับผิดชอบเพราะว่าเราจะไม่มีการกำหนดเวลาเข้างาน แปดโมงเราเลิก หกโมงเย็นอีกต่อไปแต่มันคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการทำงานเพราะฉะนั้นถ้าเรา manage เวลาของเราได้มากเท่าไหร่เราก็จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จุดเด่นของทางแบรนด์ Tiny Tree อาจจะเริ่มจากการที่เราเป็นแบรนด์แรกๆในเมืองไทยที่ทำ product ออกมาแบบนี้จนเราสร้างเป็นเทรนด์ให้เกิดเป็นกระแสเราเองเป็นคนที่แบบ perfectionist นิดนึงเพราะฉะนั้นแต่ละต้นแต่ละขวดเราจะค่อนข้างเป๊ะด้วยคุณภาพลูกค้าที่ซื้อไปก็จะเกิดการแบบบอกต่อเราไม่ได้เน้นแค่ทำ product ให้มีคุณภาพแต่เรายังเน้นเรื่องการสื่อสารการทำชิ้นงานการสื่อสารกับคนให้มันดูแบบน่ารักน่าสนใจน่าติดตามด้วยอะค่ะ กลุ่มเป้าหมายของทาง Tiny Tree นะคะจะเป็นผู้หญิงจะเป็นส่วนใหญ่เลยเพราะว่าอาจจะเพราะว่าเจ้าของแบรนด์เป็นผู้หญิงด้วยเราก็จะเน้นแบรนด์ที่ดูแบบน่ารักถามว่าผู้ชายมีไหมก็มีเหมือนกันนะคะอันนั้นก็จะเน้นว่าซื้อไปให้แฟนอีกเช่นเดียวกันอย่างเช่นวันครบรอบแต่งงานวันเกิดอย่างเงี้ย ต้นไม้จริงๆแล้วมันเป็นเพื่อนสำหรับทุกคนได้เป็นเพื่อนที่ดีสำหรับทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเพศไหนอายุเท่าไหร่ถ้าเราเนี่ยทำออกมาให้รูปแบบน่าสนใจราคาโอเคเนี่ยไม่ว่าใครก็สามารถซื้อไปเป็นเจ้าของได้ สำหรับรูปแบบสวนขวดของทาง Tiny Tree นะคะก็จะมีรูปแบบภาชนะที่แตกต่างกันไปตามแบบลูกค้าที่ชอบโดยลูกค้าเนี่ยก็จะสามารถเลือกภาชนะได้ก่อนแล้วก็ค่อยเลือกตัวละครด้านในเพื่อสร้างเรื่องราวนะคะ โดยที่อันนี้พอลูกค้าเลือกภาชนะแล้วนะคะก็จะสามารถ customize ในการเลือกตัวละครแล้วก็เลือกสีของหินได้แล้วเราก็จะทำการจัดออกมาให้ดูสวยงามดูสมดุลแล้วก็ตามเรื่องราวที่ลูกค้าต้องการได้ค่ะ ปกติทางร้านจะเปิดให้ pre-order เป็นรอบนะคะก็สามารถติดตามได้ในแบบ Facebook Instagram ว่าเราเปิดรอบ pre-order เมื่อไหร่แล้วก็จะมีการกำหนดวันนัดรับเฉลี่ยแล้วก็จะประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะแล้วแต่รอบการจัดส่งสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากจะลองจัดสวนขวดด้วยตนเองหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะก็สามารถสั่งเป็นชุด Tiny Tree Kit ไปจัดเองได้นะคะโดยที่ชุดนี้เนี่ยจะมีอุปกรณ์ด้านในครบเลย โดยที่แบบหลายท่านอุ้ยเอาไปเองแล้วจะจัดได้หรือเปล่านะคะ ในขวดของเราเนี่ยก็จะมีคู่มือให้ด้วย คู่มือนี้ก็จะเป็นลักษณะของรูปภาพทำตามง่ายในเจ็ดขั้นตอนนะคะ เมื่ออุปกรณ์ของเราพร้อมแล้วเนี่ย เมื่อเอามาจัดทำนะคะ ก็จะเฉลี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงแบบคือแล้วแต่แบบลูกค้าแต่ละท่านจริงๆว่าเขาจะค่อยๆทำขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับช่องทางในการทำธุรกิจนี้นะคะ เราเชื่อว่า ต่อให้ทำ product ประเภทเดียวกัน แต่ก็ควรจะสร้างจุดเด่นให้กับแบรนด์ของตัวเองด้วยทำให้ผลงานของคุณดูแตกต่างจากผลงานที่มีอยู่แล้วในท้องตลาด ก็จะทำให้ลูกค้าท่านอื่นๆเนี่ยสนใจที่จะเลือกซื้อ product นี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับธุรกิจอันนี้เรามองว่ามันเป็น product ที่ใหม่สำหรับคนไทยนะคะ ก็สำหรับแม่ค้ามือใหม่ที่อยากทำ product นี้ก่อนอื่นเลยคุณจะต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าจริงๆ คนที่เลือกซื้อ product นี้อันดับแรกก็คือเขาเลี้ยงต้นไม้อะไรแล้วก็ตายค่ะ เช่นเลี้ยงต้นไม้ปกติตาย เลี้ยงกระบองเพชรตาย พอเป็นตัวสวนขวดเนี่ยจุดเด่นคือเขาสามารถอยู่ได้นานโดยที่เราไม่ต้องดูแลเขามาก นานๆรดน้ำที เพราะฉะนั้นความคาดหวังของลูกค้าคืออยู่กับเขาได้นาน ทำแล้วลูกค้าไปเลี้ยงได้จริงอะค่ะ
มาถึงช่วงนี้แล้วนะคะกับการแนะนำร้านอาหารให้กับคุณคุณนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยวันอาทิตย์ใช่ไหมล่ะคะหญิงเชื่อว่าจะต้องมีหลากหลายครอบครัวที่กำลังเตรียมเลือกร้านอาหารที่จะออกไปทานกัน ซึ่งร้านนี้ค่ะหญิงกะจะพาครอบครัวหญิงไปวันนี้เลย ร้านนี้ก็คือคาเฟ่ชิลลี่ค่ะ เป็นร้านส้มตำแบบไฮโซนะคะ หญิงว่าน่าจะถูกใจทุกคนในครอบครัว โดยเฉพาะสาวๆที่กำลังลดความอ้วนอยู่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแซนด้านะคะ สุดรักชีวถาวรนะคะ เป็นผู้ช่วย ซี อี โอ ของบริษัทคาเฟ่ชิลลี่ค่ะ ที่มาของร้านคาเฟ่ชิลลี่เนี่ยก็คือเริ่มต้นเนี่ยมีผู้บริหารทั้งหมดคือสามท่าน ทั้งสามท่านเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ชอบทานอาหารอีสาน แล้วก็หลงเสน่ห์ในความเป็นอาหารอีสานมากๆ รวมตัวกันมาเปิดเป็นคาเฟ่ชิลลี่ ค่ะการตกแต่งของร้านนะคะก็จะเริ่มแรกจากประตูเลยค่ะอันนี้จะเหมือนจำลองมาจากเหมือนที่เราเคยเห็นเหมือนตู้ยาสมัยโบราณนะคะตู้ยาจีน ส่วนบรรยากาศภายในร้านเนี่ยค่ะก็สไตล์แบบ อบอุ่นนะคะก็ เหมือนเป็นแนวครอบครัวที่นั่งเนี่ยค่ะนั่งสบายนะคะ แล้วก็อยากให้เห็นด้านนู้นนะคะที่เรา จะเป็นเขาเรียกว่าโหลยาจีนที่เราอยากให้ได้บรรยากาศจริงๆเป็นแบบสมัยก่อนค่ะ โคมไฟนะคะโคมไฟเนี่ยก็จะเอาตัวกระสอบนะคะกระสอบมาดัดแปลงมาหุ้มให้ดูเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วก็ให้มันให้ดูเก๋แต่ก็ยังคงความเป็นไทยอยู่ นอกจากโซนด้านในนะคะก็จะมีเป็น โซนเรียกว่าโซนริมน้ำค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการนั่งชมวิวรับลมค่ะแล้วก็ได้บรรยากาศธรรมชาติคือเสียงน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุดเด่นของเราเลยเนี่ยคือจะเป็นอาหารอีสานที่รสชาติจัดจ้านมีคุณค่าทางโภชนาการเพราะว่ามีพวกผักสมุนไพรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราใช้ผักเนี่ยเป็นผักออร์แกนิกมีบางเมนูซึ่งเราเรียกว่าเป็นอาหารฟิวชั่น ค่ะเราทำมาให้ดูให้ดูแปลกให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น แนะนำเมนูจากคาเฟ่ชิลลี่นะคะขอเริ่มด้วยส้มตำหลวงพระบางนะคะอันนี้จะจุดเด่นอยู่ตรงเส้นมะละกอนะคะ เราจะใช้เป็นการสไลด์เป็นเส้นใหญ่ๆนะคะแล้วก็ใส่ปูปลาร้านะคะโรยด้วยหมูกรอบค่ะ ดอกไม้รวมชุบแป้งทอดค่ะประกอบไปด้วยเห็ดทอดนะคะดอกแครแล้วก็ดอกขจรค่ะส่วนน้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มหวาน อันนี้จะเป็นสเต็กลาวหมูกระทะร้อนนะคะเราจะใช้เป็นหมูสันนอกไปหมักนะคะแล้วก็ซอสพิเศษก็จะใส่พวกหอมผัดนะคะรากผักชีให้ดูหอมนะคะ แกงลาวเห็ดถอบนะคะ ตัวนี้จะมีคุณประโยชน์มากเลยรวมผักหลายๆชนิดนะคะก็จะมีเห็ดถอบนะคะมีฟักทองบวบหน่อไม้ค่ะตัวที่มีคุณประโยชน์มากๆเลยคือน้ำใบยะนางตัวนี้นะคะทำให้ผิวพรรณสวยนะคะบำรุงผิวค่ะ น้ำอัญชันมะนาวนะคะทานแล้วก็ให้ความสดชื่นค่ะเหมาะสำหรับอากาศร้อนๆแบบนี้ค่ะ ส่วนสุดท้ายนี้จะเป็นลาบปลาแซลมอนนะคะอันนี้จะออกเป็นสไตล์เหมือนฟิวชั่นเราจะใช้ปลาแซลมอนสดนะคะมาหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ ปรุงคลุกด้วยรสลาบ นิยามของคาเฟ่ชิลลี่ขอเรียกว่าเป็นอาหารอีสานไฮโซรสแซ่บสำหรับผู้รักสุขภาพ คาเฟ่ชิลลี่นะคะจะเปิด สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่มนะคะตอนนี้เรามีอยู่สองสาขาสำหรับคาเฟ่ชิลลี่นะคะสยามพารากอนนะคะชั้น จี และ เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะอยู่ชั้นหนึ่งค่ะสามารถสอบถามเส้นทางได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เจ็ด นะคะหรือ ศูนย์ สอง ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด ห้า ค่ะ
เห็นไหมล่ะคะบอกแล้วว่าวันนี้เนี่ยนะดูจบปุ๊บต้องพุ่งตรงไปทานกันแน่นอนเลยกับคาเฟ่ชิลลี่ค่ะยิ่งมีหลากหลายสาขาด้วยเนอะใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นละกันนะคะส่วนช่วงนี้นะคะหมดเวลาของ Club Lady แล้วค่ะต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะและหญิงก็หวังว่าแขกรับเชิญของหญิงในวันนี้โดยเฉพาะน้องฟิล์มบงกชเนี่ยนะคะจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจในการก้าวตามความฝันของคุณได้ค่ะเริ่มต้นจากไม่มีอะไรแต่ไม่กลัวที่จะพยายามที่จะก้าวเข้าสู่ความฝันของเธอจนประสบความสำเร็จแบบนี้ละค่ะ รวมถึงเรื่องราวของการประดิษฐ์ตกแต่งนะคะ เอาไอเดียเก๋ๆจับมาใส่จนได้เป็นสวนขวดแก้ว ก็สามารถทำเงินให้ได้มหาศาลเลยละค่ะ เจอกันได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาทางช่องโลกาค่ะ กับรายการ Club Lady คลับสำหรับผู้หญิงยุคใหม่ที่จะจุดประกายให้คุณกลายเป็นผู้หญิงที่เก่งและดูดีได้ในแบบของตัวคุณเอง วันนี้หญิงลาไปก่อน สวัสดีค่ะ